ยูทูบ บอกว่าจะบล็อกและลบวิดีโอที่พูดถึงข้อกล่าวหาเรื่องการโกงการเลือกตั้ง ในขณะที่การฟ้องร้องหลายคดียังไม่ได้รับการแก้ไขในรัฐที่เป็นสมรภูมิสำคัญ เรามีรายละเอียดมาให้ผู้ชมค่ะ บริษัทที่ Google เป็นเจ้าของนี้กล่าวว่านโยบายใหม่นี้มีผลบังคับใช้ เพราะผ่านกำหนดวัน Safe Harbor เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมแล้ว พวกเขาอ้างว่ามีหลายรัฐที่รับรองผลการเลือกตั้งแล้ว แม้จะมีข้อคัดค้านทางกฎหมายค้างอยู่ รวมถึงคดีหนึ่งในศาลสูงสุดด้วย แต่คำแถลงของ YouTube ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องเหล่านี้ และไม่ได้เอ่ยถึงวันลงคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมแต่อย่างใด YouTube บอกว่าจะเริ่มลบเนื้อหาที่ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดตัวอย่างเช่น จะลบวิดีโอที่อ้างว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีชนะการเลือกตั้ง เนื่องจากซอฟต์แวร์บกพร่องเป็นวงกว้าง หรือการนับที่ผิดพลาด การบังคับใช้นี้จะเพิ่มขึ้นในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ตั้งแต่เดือนกันยายน พวกเขาได้ลบช่อง YouTube มากกว่า แปดพัน ช่อง และหลายพันวิดีโอ ซึ่งส่วนใหญ่ถูกลบก่อนที่จะมีผู้เข้าชมถึง หนึ่งร้อย ครั้ง บริษัทบอกว่าจะแนะนำให้ผู้คนได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้จากองค์กรสื่อ เช่น เอ บี ซี ซี บี เอส เอ็น บี ซี หรือ ซี เอ็น เอ็น แต่ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่การเลือกตั้ง สื่อเหล่านี้ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีความหรือข้อกล่าวหาเรื่องการโกงการเลือกตั้งน้อยมาก บางคนบอกว่าการเซ็นเซอร์นี้ชวนให้นึกถึงยุทธวิธีของคอมมิวนิสต์ หลายคนบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการหลอกลวง ผู้จัดการสื่อสังคมออนไลน์จาก The Daily Caller Logan Hall โพสต์ภาพหน้าจอที่แสดงให้เห็นว่า YouTube ไม่ได้ลบโพสต์ใดๆที่กล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งกลางเทอมปี สองพันสิบแปด หรือการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันสิบหก เขากล่าวว่าไม่มีการใช้เรื่องวัน Safe Harbor กับโพสต์เหล่านี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเนื่องจาก YouTube และบริษัทสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆ ตกเป็นประเด็นร้อนสำหรับการตรวจสอบและเซ็นเซอร์เนื้อหาบนแพลตฟอร์มของตน ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ มีคดีฟ้องร้องต่อ YouTube ในข้อกล่าวหาว่าบริษัทละเมิดข้อกำหนดในการให้บริการของตนหลายครั้ง ด้วยการลบหรือระงับเพจของโจทก์โดยไม่มีสาเหตุและไม่บอกเหตุผลว่าทำไม YouTube ตอบคำขอให้แสดงความเห็นด้วยการย้ำนโยบายของบริษัท